ศุภจีค่ะมอบ 7 นโยบายเร่งด่วน Quick Big Win แก้ปัญหาเศรษฐกิจวางรากฐานการค้าส่งออก ดูแลเกษตรกร SME ใช้เทคโนโลยีเสริมศักยภาพเศรษฐกิจไทยค่ะ หลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศ ได้แก่ด้านเศรษฐกิจ ด้านความมั่นคง ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ควบคู่กับการต้องวางรากฐานของประเทศ เพื่อคืนความเชื่อมั่นและความสุขให้กับประชาชนค่ะ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจค่ะ มุ่งสร้างรายได้ ลดรายจ่าย แก้หนี้ประชาชน เพิ่มสภาพคล่อง SME และแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสงครามการค้า ด้านนางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็ได้เร่งขับเคลื่อน 7 นโยบายเร่งด่วน Quick Big Win ทันทีทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ได้แก่ 1 ค่ะ ภาษีสหรัฐและการเจรจาการค้า 2 การค้าชายแดนไทยกัมพูชา 3 FTA และบุกตลาดใหม่ 4 ดูแลค่าครองชีพประชาชน 5 รักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตร 6 เสริมแกร่งผู้ประกอบการ SME และเพิ่มมูลค่าสินค้าไทย 7 ปรับกฎระเบียบและใช้เทคโนโลยี โดยเน้นย้ำว่านโยบายนี้ไม่ใช่เพียงแค่ Quick Win แต่คือการวางรากฐานที่มั่นคง โปร่งใส และยั่งยืนเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและพี่น้องประชาชนค่ะ